อานะสวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะฮะ Soul Zero วันนี้เราอยู่กันในเกม Marvel Snap กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำ deck มิสเตอร์ Negative นั่นเองนะครับผม ซึ่งจุดเด่นของ deck มิสเตอร์ Negative นะก็คือการที่เราจะใส่การ์ดที่มี cost สูงๆนะครับผมก็จะเป็นพวก Iron Man หรือว่าการ์ดใบอื่นนะครับผม แต่ว่าจะมีพลังต่ำนะฮะ เพราะว่าความสามารถของ มิสเตอร์ Negative ก็คือจะสลับพลังแล้วก็ Energy นะครับผม เท่ากับว่าถ้าหากเราใส่ Iron Man ที่เป็น cost ห้า แต่พลังศูนย์นะผม พอใช้ความสามารถของ มิสเตอร์ Negative Iron Man จะกลายเป็นคลาส cost ศูนย์พลังห้านะครับผม นี่ก็คือจุดเด่นของ deck มิสเตอร์ Negative นะผม ซึ่งใน deck ก็จะประกอบไปด้วยการ์ดที่มี cost สูงๆครับผม แต่พลังต่ำนะ เพื่อที่จะเอามาสลับพลังนะผม เราก็ไปดูกันที่ส่วนผสมภายใน deck กันเลยครับใบแรกก็จะเป็นบัสนะครับผม จะทำให้การ์ดทุกใบบนมือเรามีพลังเป็นสามนะฮะซึ่งสำหรับ deck มิสเตอร์ Negative นะผมการ์ดพลังมันจะไม่ค่อยถึงสามเท่าไหร่นะผม เพราะฉะนั้นเราค่อนข้างเอามาคุ้มได้นะผม เพราะว่ามันจะปรับการ์ดทุกใบให้กลายเป็นสามเลยนะเนี่ย ส่วนใหญ่การ์ดก็จะมีพลังศูนย์พลังศูนย์นะผม เพราะว่ามันจะเอามาให้ มิสเตอร์ Negative สลับแล้วต่อไปก็เป็นแองเจล่านะผมความสามารถของแองเจล่าก็คือถ้าหากลงในพื้นที่เดียวกับมันมันจะบวกสองนะ ซึ่งถ้าหากมันโดน มิสเตอร์ Negative สลับนะผมมันก็จะกลายเป็นการ์ด cost ศูนย์พลังสองนะฮะซึ่งถือว่าเยอะมากเลย แล้วก็ไซล็อกนะครับผม เอาไว้เพิ่ม Energy ใน turn ถัดไปนะฮะ ก็อย่างเช่นเราจะเล่นไซล็อก turn สองแล้วก็ มิสเตอร์ Negative turn สามนะผม เพื่อที่จะให้เราเล่นได้เร็วขึ้นนะผมสำหรับ มิสเตอร์ Negative นี้ยิ่งลงได้เร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะผม ต่อไปก็จะเป็น Iron Heart นะ บวกบวกสองให้กับการ์ดอีกสามใบบนสนามของเรานะครับผม แล้วก็ Mystique นะผม เอาไว้ก๊อปความสามารถต่อเนื่องของการ์ดเรานะ แล้วก็ Gambit นะผม ทิ้งหนึ่งใบจากบนมือเราแล้วก็ทำลายการ์ดหนึ่งใบบนสนามเขานะผม ซึ่งเป็นความสามารถเปิดตัวนะ แล้วก็ Wolfsbane นะผม เปิดตัวนะ บวกสองตามจำนวนการ์ดในพื้นที่นะผม ถ้าหากมีสองก็บวกสี่ มีสามก็บวกหกนะครับผม แล้วก็ มิสเตอร์ Negative นะ ใบต่อไปก็จะเป็นหว่องนะผม ความสามารถเปิดตัวจะบวกสองหน่วยนะ ซึ่งเราจะเอามาเล่นกับพวก Iron Heart ไม่ก็ Gambit นะผม ไม่ก็ White Tiger นะฮะ เอาเรียก Tiger Spirit ต่อไปก็จะเป็น Iron Man นะผม คูณสองในพื้นที่นะ ที่มันอยู่ แล้วก็ White Tiger นะผมจะเรียก Tiger Spirit พลังเจ็ดออกมานะ แล้วก็สำหรับ deck มิสเตอร์ Negative นะผม ส่วนใหญ่มันจะต้องเล่นให้นานกว่าชาวบ้านเขานะผม เพราะว่า deck นี้มันค่อนข้างช้านะ เพราะว่าลง มิสเตอร์ Negative ถ้าหากเราไม่มีไซล็อกเนี่ย ก็ลงได้ turn สี่นะผม ซึ่งก็เหลือเวลาสอง turn ให้เราเล่นนะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมี Magik มาทำ Limbo ให้มีเจ็ด turn นะผม โอเคฮะ ถ้าหากทุกคนยังไม่เห็นภาพ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันที่ gameplay กันเลยครับ ไป แหลกมาจากไหนวะเนี่ย โอ้โอเค บาส บาสขึ้นมือพร้อมกับแองเจล่านี่ค่อนข้างดีนะผมเพราะมันจะทำให้แองเจล่ากลายเป็นพลังสาม ค่อนข้างเก่งเลย <laughs> ตลกไปไอ้สัส ทำอะไรกูเนี่ย ใจใจไหม มา มิสเตอร์เนกาทีฟจัดให้ผมสักหน่อย ไม่ล่ะ ไปที่อื่นก็ได้พวก เราก็ต้องพลิกแพลงเอานะผมถ้าหากเราจะเล่นเด็คพวกนี้มันค่อนข้างเล่นเล่นยากนะถ้าหากมันไม่มีการ์ด key สำคัญนะ ไปสองใบเลยได้ปะล่ะไม่ได้ นี่ แค่เก็บไว้ก็มีประโยชน์นะครับ ไป ปึ๊บ กลายเป็นเจ็ดเป็นสิบสอง แบนแมนลงกลางไปซะ แทน แล้วเขาผ่านเทิร์นมาอย่างนี้ โอ้โหเก้าเลยวะ เอายอมแพ้ซะอย่างนั้น กำลังคิดหนักเลย เขากลัวอะไรวะเกมต่อไปครับผม ผมเลยยังชอบเลยคนที่บอกอีโก้เท่ากับ snap จริงหรือเปล่าเขาโดนอีกที แล้วทำไมไซล็อกมันไม่เคยขึ้นพร้อมกับมิสเตอร์เนกาทีฟเลยวะ บาสก็ได้มะโอ้ไซล็อกว่ะ มาแล้วว่ะ พูดปุ๊บมาปั๊บ ไอรอนแมนจะเพิ่งขึ้นนะครับผมขอร้องละมีสลับมือด้วยชิบหาย โอ้โหชาเวสไอ้เหี้ยโอ้โหคุ้มค่ายิ่งนัก เขานะไอ้สัตว์ แล้วพี่จะผ่านรัวๆเลยเหรอครับ พี่จะผ่านรัวๆเลยเหรอ บาสมา ไม่รู้ละกูไม่ให้ ไม่เอาดีกว่า ไม่เนี่ย เดี๋ยวถ้าเราเล่น แล้วมันจะไอ้นั่นนะผม กูโยนละกูโยนละ กลายเป็นสิบสอง อันนี้กลายเป็นเท่าไหร่ ไม่รู้อะ ไปเยอะพอตัว เฮ้ยแต่มันมีแกมบิตของกูไปนี่หว่า ไอ้ซ่า แล้วมึงมีอะไรบ้างเนี่ย โอ้หลายอย่างแล้วอะไรอะ แอโร่ ข้อสองพลังสี่ เขาเปิดก่อนด้วย เฮ้ยเดี๋ยว งี้เหรอ งี้ไหม แกมบิดแกมบิดใบนึงกูรู้เลย โดนมิสเตอร์เนกาทีฟให้ผมหน่อย โอเคอะไรก็ได้กูชนะละ ฟื้นเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ใช้ละ ไปเลยครับบินกลับไป ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ชนะ เกมต่อไปครับ เอ้ยมิสเตอร์เนกาทีฟขึ้นมาพร้อมกับไซล็อกเป็นไปได้ เชี่ยอะไรครับหน้า มี monster เก้าโผล่มามาจากไหนวะเนี่ย โอ้โหพี่ก็ไปต้องรีบขึ้นมาก็ได้ แอนแมนอยู่ใน deck ก่อนนะ ใจเย็นใจเย็น ไซล็อกเหมือนกัน ไซล็อกเหมือนกัน แอนแมนอยู่ใน deck ก่อนนะพี่พี่ใจเย็นนะเฮ้ยแต่ก็ได้อยู่นะเนี่ย เราจะได้โจทย์การ์ดใหม่ด้วย ทูรี่ อะไรวะเนี่ย สามอืม เรารอเล่นโลกดีกว่า โอ้โหพี่ยอมแพ้งี้เลยเหรอ มันรู้เหรอว่ากูได้แต่การที่มันโดนสลับอ่ะ ไอ้สาเกมต่อไปผม หืม เฮ้ยเฮ้ยอะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับอะไรกันครับ อยู่ๆก็ได้มิสเตอร์เนกาทีฟ turn แรกเลยว่ะ เอาจริงถ้ามันจะเป็นเดอะพีคน่าจะดีกว่านี้นะ เฮ้ยไอ้นั่นมันนั่นแม่ เฮ้ย เราปาเลยไหม มันจะเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนดีกว่า มิสทรี ได้เวลามันแล้วนะกูว่า วอง ยังไม่ได้ เก็บไปก่อน เก็บไปก่อน กูลงได้หมดมือเลยเนี่ย เฮ้ย มิสเตอร์เนกาทีฟเหมือนกัน โอเค เฮ้ยเดี๋ยว เราลองงี้ดีกว่านะผม บิชอป แล้วก็รูด เซิร์ฟเฟอร์เหรอ หว่องเนี่ยต้องขึ้นมือผมแล้วนะ ถ้าไม่ขึ้นตอนนี้แล้วจะขึ้นตอนไหน มันไม่ขึ้นจริงๆด้วยไอ้สัส เฮ้ย เก็บไว้ก่อนดีกว่า หว่องแน่เขามีหว่องแล้วว่า เรายังไม่มีเลยนะ เออ มาละ ที่เหลือก็แค่มีสทีก แค่มีสทีกมาทุกอย่างก็จะจบ เฮ้ย สัตว์แรงที่ไป มีทิก เฮ้ย สั่งได้ดังใจนึก วัดใจเปล่า วัดใจเปล่า มาว่ะ มาว่ะ ขอภาพลีลาความมันหน่อย กูไปแล้ว กูไม่อยู่แล้ว แกมบิด กี่ตัวก็จัดไปลูก จัดไปเลย กี่ตัวก็แล้วแต่ มันจะชนะไหม อยู่ที่ใจคน กูไม่ใช่ เซิร์ฟเฟอร์อีกใบใช่ไหม ยิงกลางหมด ยิงกลางหมดชนะแล้ว ยิงกลางหมดชนะ เอ้ยอ่ามึงเล็มให้หมดเลยก็ได้โอ้โหไปทำไมตรงนั้นมาทางขวาทางกลางนี่ไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องไป เฮ้ยไอ้สัตว์มึงไปทำอะไร เอ้า โอ้โห กูถามจริง มึงยิงซ้าย ยิงกลาง ไม่ยิง มึงทำไปเพื่ออะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยวจะเชื่อ เนกาทีฟยังคงไม่ขึ้นมือ โอ้โห โอ้ ถามจริง นี่จะไม่ให้ผมเล่นอะไรเลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวแล้วกูจะเปลี่ยนกลางไงอ่ะ เอ้าไอ้เหี้ยนี่ แล้วกลางเล่นไงครับเนี่ย ไอ้สัสแล้วฝั่งนู้นมันเล่นได้ไง โอ้โหลงกลางซะ เออไอ้เหี้ย โดนหา โอ้ยสันตีชิบหาย ต้องเล่นอย่างเงี้ย รีนวิง กูเล่นอะไรไม่ได้เลย ต้องเอาให้สุดแล้วนะจังหวะนี้ นี่คือว่า แกมบิดแล้วมันลงไม่ได้นี่ ได้ยิงทีนึง อย่าโดนวูล์ฟเวอรีนก็พอวูล์ฟเวอรีนกูตบอะ แล้วมันสวอมได้สวอมคอศูนย์มาลงนี่หมดได้ เดี๋ยวนะมันมีเจ็ดเทิร์นนี่หว่ากูทำอะไรกูเนี่ย เออสวยสวยโอเคโอเค โอเค เดี๋ยวดิ โอเคโกเลเดอร์อะไรเฮล่า ว้าวไอสัตว์แค่เฮล่ามึงเก่งไป มาทำอะไรครับ เทิร์น ดูเขาแก้ไง เนี่ยไม่เคยรู้สึกสิ้นหวังในการเล่น เกมนี้มาก่อนเลยไม่ว่าจะเล่นเด็คไหนก็เล่นออกหมดนะเด็คนี้ไม่ไหวจริงๆว่ะ ทำไมมันดูเล่นยากจังวะ โหแล้วแม่งเต็มสนามเลยเซิร์ช แล้วอะไรอพอคาลิปไม่ใช่ สิบ มึงโดนลดพลังจริงไหมเนี่ย เฮ้ย แปลว่ามันสิบสองเลยนะ เออไอเกมต่อไป ไอ้ฉายาเนี้ยต้องเอามาให้กูหรือเปล่าตอนเล่นเด็คนี้เนี่ย ชิบหาย มาสิ นี่ก็ถือว่ามา โอ้โอเค อะไรอีกเออมา มาหมด negative negative top deck ไป negative top deck มา ฟึบ อืมไม่ได้เหี้ยอะไรเลย พี่เขาลงแล้วนะเดี๋ยวหลอกเหี้ยเอ้ย ไม่ใช่ negative โดนไปโอ้โห อย่าให้กูรู้นะว่ามึงเป็นใคร จะไปทักทายเฉยไม่มีอะไรเฮ้ยเดี๋ยวไอ้ศาสตร์มึงลงไปทำเหี้ยแล้วกลางเนี่ย โอ้โห ถามจริง เดดล็อกอ่ะโอเคเอาที่มึงสบายใจ เดี๋ยวเพิ่งมาไอ้สัตว์ กูจะลงนั่นแหละช่างหัวแม่งมัน มาเออเนี่ยกูต้องการอย่างนี้แหละ นี่แล้วก็นี่ ลงเลขไปด้วย แล้วนี่ไป ไหนก็ มาเลย กูจะยิงให้หมดเลย ไม่ต้องโดนนะวูล์ฟเวอรีนอ่ะ สัตว์เฉียดหัวไปนิดหนึ่ง ส้นตีนจริง เฉียดวูล์ฟเวอรีนไปนิดเดียว กูถามจริง จ้า มีที่ไหน กูเนี่ย <laughs> มีที่ไหน บอกอย่าโดนวูบลีฟุบแมงเฉียดหัวตลอดดีไม่โดนเนี่ย รู้สึกเล่นเล่นแล้วอารมณ์ขึ้นแปลกๆอย่างน้อยเกมนี้ก็ดีเกมต่อไปผม เออเล่นมาเป็นจะสิบเกมแล้วให้มันมีไฮไลท์สักทีว่ะ พี่ครับทำไมคุณต้องเจอคิมสันคอสมอสอีกแล้ว ไอ้ซัด มันลำบากนะเนี่ยพื้นที่เล่นน้อยเฮีย ไอ้สัส ส้นตีน ยอนดู แล้วกูเปลี่ยนคิมสันคอสมอสไม่ได้อีก แล้วก็มีเดอะลาฟเว้ย โอเค ทำไม่ลงว่ะ ไม่ได้ว่ะ จัดแม่งโอ้โหเต็มเลยซ่า ไอ้เหี้ย เฮ้ยเด็กนี้มันช้าจริงต่อเทิร์นไม่ได้เลยนะ โอ้โหแล้วไม่มีโต้ด้วย โอ้ แล้วเดดเวฟ เฮียแล้วลงอะไรไม่ได้เลย จะไปชนะได้ยังไงวะเนี่ย นี่ขนาดมือโอเคแล้วนะ คือได้แค่เสมอว่ะอย่างน้อยก็เสมอไป มาถึงเลนขวาข้างเดียว ก็สำหรับนี้เนี่ยผม <laughs> ลิ้นพันก็สำหรับเด็คนี้นะผมเป็นเด็คที่ค่อนข้างที่จะโคตรพ่อโคตรแม่ใช้ดวงเลยนะผมคุณต้องไปทำบุญตักบาตรมาเยอะนะฮะไม่งั้นคุณเล่นไม่ได้นะผมการที่ คุณลงมิสเตอร์เนกาทีฟได้ภายใน turn สี่นี่เป็นอะไรที่ช้าช้ามากคนอื่นเขาตั้งบอร์ดเสร็จหมดแล้วไอ้เหี้ยกูกูเพิ่งลงมิสเตอร์เนกาทีฟได้โจการ์ดได้หนึ่งใบไอ้สัส แล้วโจได้ไซล็อกโจมาทำไม คือแบบ ผมเกมเนี้ยเกม Marvel Snap เนี่ยเป็นเกมที่ผมไม่ไม่ค่อยจะมีปัญหาการจัด deck นะผมจัดอะไรมันก็เล่นออกนะเพราะว่า deck ทุก deck เนี่ยมันเก่งนะผมการ์ดทุกใบมันก็มีความสามารถที่แบบ support deck ต่างๆนะแต่ deck เนี้ยไอ้เหี้ยไม่ไหวจริงว่ะ สภาพแม่งแบบ เหมือนเหมือนเหมือนผมไม่เคยทำบุญมาแล้วทีนี้คือแบบแม่งไม่แม่งไม่ขึ้นอ่ะต่อให้ขึ้นอ่ะเหมือนเหมือนมีบุญนะแต่กำบังไอ้เหี้ยขึ้นขึ้นมาปุ๊บไอ้เหี้ยอีกฝั่งแม่งแก้ทางขึ้นมาปุ๊บอ่าไอ้สัตว์เล่นไม่ได้ขึ้นมาปุ๊บอ่าไอ้เหี้ยพื้นที่ อะไรนะ ทำให้เล่นยากอีก Crimson Cosmos เนี่ยกูเจอไปสองตาเนี่ยไอ้เหี้ยลงไม่ได้เลยสภาพ ก็เอาจริงถ้าเรา ถ้าไม่ไม่ใช่เราถ้าคุณเป็นคนที่มีดวงนะผมคุณก็จะสามารถเล่น deck นี้ได้แบบชิวๆเลยนะผมเพราะว่าการที่ มิสเตอร์เนกาทีฟเนี่ยสลับพลังก็ Energy นะผมให้มันสลับกันเนี่ย เท่ากับว่าการ์ด cost สูงก็จะกลายเป็น cost ต่ำพลังสูงนะผม ซึ่ง จะทำให้มันเป็น play ที่แข็งแกร่งมากเลยนะผมใน turn สุดท้ายเราสามารถ spray board ได้เยอะมาก อันนี้คือใน ทางของคนปกติแต่ทางของผมคุณก็ได้เห็นไปแล้วนะผมมีไฮไลท์แค่เกมเดียวสัตว์แม่งเลยแล้ว Gambit มันยิงส้นตีนนะขอด่าเลย ถ้าหากไปเล่น Gambit เนี่ยยิงหมดสนามเนี่ย มันคงจะไม่โดนใครหรอกมั้งมันคงจะไม่โดนสักตัวสภาพดูท่านี้ครับบ่นเฉยๆนะผม ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะผมแล้วก็ ถ้าใครมีสอบถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะผมก็สำหรับ deck ต่อไปก็จะเป็น deck อะไรก็ฝากติดตามด้วยนะผมสำหรับวันนี้ก็ bye ครับ